กิจิกิจิ
ยิ้มไปเป้ยที่แรกบ่อยากเมื่อวันนี้พ่อบุญสิเอาเมื่อกับบ่เมื่อบัดนี้
เฮ้ บ่เมื่อเนาะ
เออถ้าเมื่อพ่อพ่อบุญตอนสองทุ่มสามทุ่มแล้วพ่อจะมา บ่ มันก็ถึกใจเท่านั้นแหละมันก็ถึกใจวินเนอร์เท่านั้นแหละวันนี้ มาขนมก็ได้กินหมูก็มีดิน
อ่านเฮ็ดยังนะ
ใช่
เย้ยชุดยอดได้เหรอ
อย่า อย่า
บ่เมื่อจ้ะ บ่เมื่อนอนอยู่น้ำป่าบ่
ไปได้ไหม ไอ้ไปดิน้อง
อยู่น้ำป่าบ่
อยู่พี่เด้ออยู่น้ำเอ้ยเชื่อเด้อ
อะเด
อยู่น้ำเอ้ยเจอเด้อ
ยอะเดย
บ่เมื่อก็อย่าเด้อ
อยู่น้ำเชื่อบ่กินอยู่นอนน้ำเด้อบ่เป็นลูกป้าเท่านั้นได้จ้ะ ฉันจะอยู่น้ำขนาดนั้นเลย
โยดเอาวินเอาให้แม่ให้ลำหน้าได้เอาสิเราวิน
วิ่งบ่ จะนอนอยู่ใจ
งูได้ตื่นมา
นอนอยู่ใจตื่นมางงเลย ตื่นมาเห็นไอ้ครีมเลยเป็นไง บ่รู้งงบ่เจ้าเคยเห็นครีมบ่ ฮะ เจ้ามักไอ้ครีมบ่
ใช่ว่าแล้วเนี่ย
ตื่นมาแล้วบ่ปากบ่เว้าโตแข็งเลยปะเตะ
แนมคักครับ
ตื่นวะ
แบบงงนะว่าเฮ้ยแต่เก่ากูอยู่น้ำแม่ตุ้ยไปเลยหามันนี่คือมาอยู่พี่เนี่ยมันเป็นได้ไรนี่ไปเลยหา
อยู่ใช้บัดนี้ติ
บ่รู้ เสียงบ่ลืมตึ้มตั้มวินก็นอนได้เฉยบ่ ฮะ เบิ่งครีมได้ครีม มักสาวเฒ่าแล้วไอ้วินมักผู้สาวเฒ่าแล้ว
บ่บอกไว้กิน
สบายดีป้าลุง สบายดี วินเนอร์มาหาป้าเด้อมื้อนี้ เอาดิดมือขึ้นเยอะนี่ เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีเนาะ อยู่ดีๆก็ได้เป็นแม่ลูกอ่อนมานี่ป้าลุงเอ้ย วะ เป็นแม่ลูกอ่อนบ่ วะหาก็เป็นแม่ลูกแก่ ยังนะ
แก้วอยู่
ยากค่ะนะ เอื้อยมันกระดิ่งจะแซวอยู่นอกผมน้องเลยบอก ให้วินตื่นบ่เสียงเอื้อยบ่วินตื่นเสียงเอื้อยบ่เหยียบน้องนะลูกเหยียบน้องนะเหยียบน้องนะ
คุณน่ะ
อ่ะเอาไว้ มาดู มีหมูลายเพิ่นจะขึ้นมาพี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาให้น้องเชยอัน เรียกน้องก่อนก่อนที่จะเอาน้องตัวจริง
ชอบไหมติ
<laughs> มาซ้อมไว้เด้
ชอบไหมเว้ย
ว่า เอ้ยใช่กับเฮอน้องตั้งแต่ตอนมาแรกๆมาได้รถไปปะน้องเชย
เมื่อเอาเลยบอก
เขาสิเหยียบหัวเจ้าแล้วลูกเด้อแม่ ลูกเด้อแม่ ผู้
ส่วนแนมคักนะ
ถอดอะบ่น่ะ อัน แม่อินดำหน้าป้าลุงเอ้ยแม่อินดำหน้ามาปะลูกไว้แล้วบ่ ปะวินไว้บ่ ให้เอาวินน่ะเด้อ ลูกได้ไหมลูกมาได้ไหม ลูกมาได้ไหมสิป้อนข้าวนี่ กินนมไปนะ กินเด้อ กำลังว่าเพิ่นนอนหรือว่ากำลังว่าสิไปซักผ้า แส่ผ้าไว้อยู่แส่ผ้าลุงไว้อยู่ตื่นเลย เอ้
ได้ยินเสียงดังละ
ย เสียงดังแล้วเนี่ยทางต่างเพิ่นมั่งหลังคาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่จักมือเด้วินเนอร์สิแล้วนี่บ่ ฮะ อีกหามื้ออ๋อแต่สิวินสิขึ้นมาอยู่พี่หามื้อเลยบ่ บ่หึ ขึ้นมาอยู่พี่หามื้อสิไหวบ่ นี่บ่แต่จะมาอยู่น้ำป่าหามื้อได้บ่ หึ ตายมันก็เป็นแม่ลูกอ่อนหัวยุงแน่ มันก็เป็นหัวแม่อ่อนหัวยุงหัวยุงท้องปุ้งแล้วดิ
ไปยองชอบกุ้งแล้วสิ
แต่เก่ามีแต่ว่าท้องปุ้งซื่อบ่ได้หัวยุง วันนี้ทั้งหัวยุงท้องปุ้งเลย ว้าวเชอลูก น้องเชอ ค่อยๆนะลูก ไม่ได้ถ่ายคลิปได้ เสียงดังได้
ใส่พริกไทยได้ค่ะ
มาพี่มาพี่มาน้องน้องตื่นแล้วพี่ มาเบิ่งในน้องเอิ้นหาดินน่ะ เอิ้นหาดินนะ หันเออแบบ
ฮะเอ้ย
หัวว่านะ
เอิ้นหาดินเออหยอกเลยครีม สงสัยมักไอ้ครีมเบิ่งแล้ว
มาเอ้ยขี้มา
แนมคักคักเลย
เตรียมตัวได้บัดนี้
ค่อยๆค่อย
เตรียมตัวหาเงินมาแต่งได้ไหม
เอ้ย
ๆโอ้ยเสียวน้องเสียวน้องดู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 พอกันดูพอกันพอกันพอกันโอ้ยมาอุ้มน้องด้วยเลย อ่ะอุ้มค่อยอุ้มค่อยอุ้มเด้อเอออุ้มสองอันนะแต่อุ้มสองอัน เอา
ไปแล้ว
เอา งงเลย มาโจมกัน มาเจอเจอกันลูกหมดไปเลย น้องงงเลยนี่ เอ้ยนี่นี่เห็นยังเด้อ
มาอุ้มน้องแม่
งงเลยวินเมียวิน เอ้ยสบายดีป่ะลูกนะลูกทูแน่
จุจานไหม
ทู แน่ทูทูดูให้เป็นป่ะทูทูนะฮะ จักเดือนนะก็เก้าหรือว่าแม่เป็นว่าเนาะลืมเลย
อันนี้เก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนเลย
เก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนนะป้าเต้ยค่ะ ให้ป้าเต้ยเลี้ยงช่อยมันนี่ป้าลุงเอ้ย
ช่างเก้าเดือนนะวะนี่เฮ้ย
ให้ป้าเต้ยเลี้ยงหลานช่อย้
โอ ยแม่ก็ไปดำหน้าดิ
แม่ไปดำหน้าแม่ตุ้ยแล้วว่าเราอยากเมื่อย
เปลี่ยนแล้ววะ
พักผ่อนแน่แล้วว่ะโดยว่าช่วงนี้แม่เชื่อกับบ่ได้ไป
กินว่าจุนะ
ไม่ต้องไปพี่น้องเฝ้าสร้างอยู่เนาะกับมีถึกช่วงพิธีเพิ่นมาจากต่างประเทศ ก็ได้ไปอยู่เรือน
เลยแค่
เจอแล้วตื่นนอนเนาะ ขนาดตอนที่ตื่นนอนยังเจอแล้ว นี่เลยได้ชีหัวมาดิ เมื่อยไปไหวแล้วมาเตอร์หยอก มาเตอร์หยอกเมื่อยไหวแล้ว
ยังย่านดิ ยังย่านตื่นบ่
มาดู
เออ
เจ้าวะมีเจ้าวะป้าป้อนข้าวปะ ป้อนข้าวกับปิ้งไก่ปะ
กินได้บ่ข้าวเหนียวกินได้
กินแล้วไปตู้เราจัดการให้ข้าวเหนียวล่ะ
เออ บ่
มาดู
กินได้ไงเนี่ยเนาะเฮ้อ
เฮ็ดยังเลย
ใช่ว่าอยากกินข้าวกินบ่ข้าว
เออกินข้าวไอ้ปิ้งไก่เด้อ
เด้หาปิ้งไก่
ไอ้อุ่นไก่เด้อรับปิ้งไก่เด้อ
มาป้อนมา
แม่ไอ้ตามาเลี้ยงน้องวินชอยวันนี้นะ แล้วยันป้าเอาบกุ้มเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ผู้สร้างหัวยังหน่อยสร้างโต๊ะเพื่อนบ่
ถ้าเกือบตกอ่ะ
ไอ้โต๊ะเพื่อนนี่เฮ็ดโต๊ะเพื่อนขอได้ยันผีปุ้ยได้ ยันผีปุ้ยได้นะเชอ
มาทางเกือบ
มันมากหลังคาเลยตา
เกือบตกคนนี้
ไปบอกเพื่อนนะดู
วางตกได้สิหรอ
จับมันมันได้สิดอกมันเชอย่านปุ้ยได้จ้ะ ตกเชือนเฮาไปแห้งแล้ว
กินมะพร้าวใช่ว่าเจ้าอย่างเจ้ากิน
โอ้ยเอาเงินมาใช้ชื่อเลย
อยากชื่อด้วยดิ
แม่ไปกับเตรียมไว้เรียบร้อยได้ข้าวน้ำนมนิ่มเนี่ยมาให้เพิ่นเด้อ
โอเคป้อนข้าวลูก
เอาบ่ลูกนมจัน
โอเคป้อนข้าวเจ้า
มานมเอ้ยเชื่อมาเอาน้องลูกรอดไปเลย
แม่น้องวิทย์นะน้องวิทย์ตื่นเลยน้องวิทย์หู้ใช่ไหมเนี่ยแม่เราไปลำหน้าได้นี่
อู้ไรตะน้องวินไม่ได้ให้อยากกินนมได้เบิดนมชองชามทุงเลย
น้องเว้นน้ำมิตรน่ะ แม่เราไปหน้าป้าน่ะ
ข้ามานี่ไม่ได้ให้อยากกินเลย
จะให้เรากินทีดิ
ขนาดไม่ได้หายเลย
เออเออไม่ได้ให้เรากินชื่อ
กินให้เรากินเองวะ
เอ้ยนี่บอกว่าเพื่อเมื่อไรเบิดชบหนึ่งเลย ไป ไปบ่ไปอาบน้ำบ่อาบน้ำชื่นใจบ่ตื่นนอนมาอาบน้ำชื่นใจบ่ เอ้าเอ้า ได้ยินเสียงยัง
วินมันเลยดิ
เสียงยัง แม่ตายเห็นยังตายเห็นยัง ตายเห็นยัง ฮะเตยอยู่เนี่ยปะเตย เมื่อย
เมื่อนางบ่วิน
มา มา มาบ่ไหนว่ามา
มันให้น้องบินมานะเฮ้ยยังบ่ชื่นแต่นอนอยู่ ยังบ่ชื่นแล้วนี่
ยังบ่ชื่นยังเศร้าอยู่ ยังเศร้าอยู่เลย
เลย กินข้าวว่าหำ
กินข้าวบ่ลูกป้าป้อนข้าวเนาะ
เออ ลอยเงียบเลยบาดดิ
บ่ว่าวินว่าคือบ่แม่นอยู่นำแม่ตุ้ยนี่นะ
ตื่นมาคือเป็นแปลกๆดิ
แม่เพิ่นว่าจนย่านแม่ตุ้ยเราอยู่นำแม่ตุ้ยแต่แม่ตุ้ยบ่ได้พาไปไสมีแต่เจ๊ไว้แอวเรานี่
เอาบ่ทันเลยเนาะ
เออปะเตอร์เอาเอานั่นกวไว้ให้เพิ่นนะ
เนี่ยตัวเฉย
เตยสิ
ให้ผ่าติ้ว
ค่ะ มักสาวสาวเอ้ยกี้มาสาวสาวเลยสบายดีป่ะดุงเด้อทุทุทุเด้อทุทุ ทุทุเนี่ย มาเมื่อนั่นเด้อถามเมื่อพ่อพ่อตูมาแดงเด้อ พ่อตูมาเลยบางเมื่อเด้อเด้อ อ่า
ยุงนะลูกยุงตัวใหญ่ใช่ไหมทีนี้
เด้อ ยุงนะ
ยุงตัวใหญ่ใช่ไหมตัวบ่ทันใช่อืม
ปูดยุงนะ ให้เพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้องเพิ่นก็ได้นอนตื่นไว้แน่เนาะกับบ่ไหวปานใดแล้วพอดีตื่นนึง
ยุงลายแท้เนี่ยบ่ ยุงตัวใหญ่ใช่ไหมกี่ตื้อใจเลย
ค่ะเพิ่นนอนอู้เดี๋ยวเพิ่นสินอนโดน
โอ้จะครบบ่ลูกลูกละ
ฮะ ปังปังปัง
ยุงครบแล้วไอ้ตานางนางยุงครบ
ปังปังปังอ่ะไปยืมขี้ไปอ่ะยืมขี้ไป ยืมขี้ไปไปซักผ้าก่อนซักผ้าก่อนยืมขี้เด้อมีคนอะไรอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
มา
เดี๋ยวปัดเต้ไหม
จะไปออกมา
เอาเอาไปเดี๋ยว
เออมาเลย
เจ้า อยู่น้ำไผ่อยู่น้ำพนัก
เดี๋ยวไปเต้ไหม เดี๋ยวเต้ไหม
ดึงดึงดึง หาน้องไปหาน้องไป
เดี๋ยวไปเต้ไหม
หารถยังเฮ้ยนะรถใหญ่ไว้นะรถมาแก่โรงชบคนอีกอย่าง
ว่าดอก
เอา ว่า
ตัวพี่อ่ะจังหวะพี่จี
ว่าตาย
ถ้าตายบ่ให้ตาย
เขาจะแน่น
เขาจะแน่น คุณคุณอยู่ ป่วยโซ่บ่
สู้แน่คนเขา
แต่คนเสียมีแต่คนเสียหาย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ครีมเลยยืมครีมเด้อครีมเนี่ยเป็นรับเลี้ยงน้องได้ครีมน่ะ
เนียมคักแท้
ตั้งแต่ไอเตอร์เนาะแล้วก็ต่อมากับไอต้าต่อมากับน้องเชอร์
ตลอดดิ
ต่อไปก็น้องกระปอมผู้ใดน้องเอ้ยนางผู้ใด <laughs> เราหากระเทาะเราหากาซีนั่น
เลยเลย
ประมาณอีกสี่ห้าเดือนแล้วก็คลอดได้บ่สี่เดือนได้บ่
บ่ระวังได้ หกเจ็ดเดือนเลยเด้
โอ้สองสามเดือนได้ใช่เนาะ
นี่ช่องสามเดือนหกเดือนปลายแล้ววันว่านะใกล้ยอดเจ็ดเลย
สองสามเดือนเตรียมตัวเจ้าไปบ่
ไปใส่
เราว่าเอ้าเราให้ไปเลี้ยงอยู่ฝั่งไทย
ไปเรียกอยู่พุ่นแล้ว
เอา
เราบอกให้เป็นพี่เลี้ยงเราอยู่อยู่ห้อง
พอแห้งเนาะ
ให้ไปอยู่ห้องวะ
แม่งแหละ
ตายแล้วเจ้าไม่ไปใส่แล้ว
เอามาบ้านไปเด้อไอ้สิเดียนเขา
เอามาให้ปาเตอร์เลี้ยงอยู่บ้านใช่ป่ะ พอดีปาเตอร์สิรบเป็ดเลย แค่โลกปัจจุบันนี่ก็สิตายแล้วเนาะแจ็ค
เดี๋ยวใครแน่บอกบอกมีผู้ปากผู้ว่านะบอก
เห็นดิ นี่มันป่าปะโดนี่
ขาแม่
เออคันเป็นคนขี้ดื้อหรือว่าให้เนี่ยก็บ่รับเลี้ยงดอกพี่น้องเอ้ย
พูดเนาะ
แต่มันเป็นคนแบบหูนะเพิ่นบ่ให้บ่ห้องก็เลยเออ
มันเอาเหงา
ใช่ไหมน้องเหงาเราเหงาเลย
เอ
<laughs> เหงาอันนี้น่ะ
้ยแค่นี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 ่
อะดีฉันเหงาเลย ไอ้ฉันเหงาเลยนะเออฉันเหงา ฉันเหงาเลยนะเอาเบอร์ได้ยังเบอร์ได้
เดี๋ยวมึงเนี่ยมึงเนี่ยน้องวินเลย อย่าไล่ยังนี่หาเดียวยังนะหาเดียวยังนะ
กิจิ
ใช่
กิจิกิจิยิ้มไปเป้ยที่แต่บ่อยากเมื่อวันนี้พ่อบุญสิเอาเมื่อกับบ่เมื่อบัดนี้
เอ้ บ่เมื่อเนาะ
เออถามเมื่อพ่อพ่อบุญตอนสองทุ่มสามทุ่มแล้วพอจะมา บอก มันก็ตึกใจเท่านั้นแหละมันก็ตึกใจวินเนอร์เท่านั้นแหละวันนี้ มาขนมก็ได้กินหมูก็มีดิน
นั่นเฮ็ดยัง
ใช่
เย้
นะ
อย่า
ชุดยอดได้เห็นบ่
อย่า
บ่เมื่อจ้ะ บ่เมื่อนอนอยู่น้ำป่าบ่
เห็นเลย ไอ้ไปดิน้อง
อยู่น้ำป่าบ่
อยู่พี่เด้ออยู่น้ำเอ้ยเชอเด้อ
อะเด
อยู่น้ำเอ้ยเจอเด้อ
ยอะเดย
บ่เมื่อกอย่าเด้อ
อยู่น้ำเชื่อบ่กินอยู่นอนน้ำเด้อบ่เป็นลูกป้าเท่านั้นได้จ้ะ ฉันจะอยู่น้ำขนาดนั้นเลย
โยดนาวินเนาะให้แม่เฮาลำหน้าได้เอาสิเราวิน
อีกสี่หามือเพิ่นว่ะพี่น้องเอ้ยเอ้ยนิวบ่
โอ้ยังบ่หลายแล้วก็
เลย อย่างน้อยนึงกับอีกอย่างเพิ่นมีคนงานประจำเพิ่นอยู่แล้วนะ
อืม
สองคนหรือสามคนนี่แหละ
ช่วยกันเนาะ
ช่วยกัน ท่านเราก็นั่นแล้ว บ่วิน คนงานประจำมีอยู่บ่ลูกอยากเอาหยังให้เพิ่นกินนะ ต้มไก่บ่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนบ่
ลูกไก่ใส่ซาน้ำจังหัวมือเนาะวิน
บ่แห้งเลยที่บ่ขึ้นมาเลยเนาะ
มาจังอารมณ์ดีเด้
เอาคอลลาเจนมาให้เรากินแน่เบิดมือนะ
อืม
นอนเบิดมือบ่แห้งได้นอนถึกช่วงเลย ถึก
ให้นอนนอนนอน
ถึกช่องนอนได้
น่ะ
บ่นอนบ่นอน
โน่โน่โน่บอกปาเตอร์เด้อ
โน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 มานอนมานอนเลย
ตื่นนะบ่
โน่โน่เขาตื่นแล้วให้ใจหัวแล้วใจหัวปาเตอร์เด้อ
อ่ะชูจ้ากันชูจ้ากัน
อ่ะตู้ตู้ปาเตอร์เด้อตู้เด้อ
ชูจ้าเด้ออ่ะ
ตู้ตู้นะ
ชูจ้าเด้อชูจ้าป้านุ่งเด้อ
ตู้ตู้เด้อ
ชูจ้าไป
พี่จ้านะ
นี่แต่อยากอยากอยู่ตุ้ยได้ป่ะนี่
ชูจ้า
สิไปแล้วป่ะนี่
ดึงเลยจ้าบัดนี้คือบ่ได้ให้กินนี่เดี๋ยวไม่ได้จะให้ไปน้ำเอ้ยนิ้ว
ดึงแล้ว เช้านี่มีแต่เอิญไอ้นิ้วดิเว้ยเอ้ยไอ้นิ้วไปใส่กับเอิญไอ้นิ้ว
มันโมดินอยู่เลย
ให้เจ้าน้อยสิพาไปซักผ้าแล้วนี่แช่ลงกระซามเลยนี่อืมอืม
ไปชักแล้วแม่เช้าถามมา
บ่ดอกมันนั่นอยู่ อยู่น้ำบัตเตอร์ได้เฉยเด้อน้ำบัตเตอร์เด้อ ไปจักผ้าให้ดุ้งกันเด้อ
อยู่ป่ะ อยู่ป่ะ
บอกอ่ะอยู่น้ำเตอร์ไปน้อยมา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 
รถไหมรถรถนะ
มามามา มาลงมาลง มาลง ไปเชื่อกันนีไปดินเด้อผู้นาห้านผู้
นี่
ไฟช็อตเด้อลูกเด้อ
เอ๊ะ
ไปใกล้ตู้เด้อ
กินมะขามมาไม่ปวดขามา
เออเอาป้อนข้าวไปให้ป้อนข้าวไว้กินได้กินข้าวบ่ลูก
ข่าวกับน้องวินบ่
กินเจ้าบ่ ปาเตอร์กินข้าวเอาเอาเอ้ยที่ไม่อันนั้นแกงวายมาบ่เอาแกงวาย
ไปกินมาแกงวายมาให้
แกงวาย ปะละแกง
เอากันเด้อ
เขาบ่วิน
ไปไปตัวไปมุนไว้กันว่าอยู่
อืม
เฮ้ย
เอาเผื่อไม่ใช่แกงนี่กันเด้อ
เบิ่งเจ้าจะจัดได้กินเจ้านะเอาบองมาเด้อ อืมเอาไปหันแหละ นุ่มดินแหละ
หาเด้อ เอามา
หมักคอ ให้ดูเออนี่เว้ย
เงินได้ไหม
กินเจ้าว่าไม่ตุ้ยป้อนข้าวกับหยังเด้ไม่ตุ้ยนี่แต่เก่านะ กินข้าวเหนียวแล้วล่ะเห็น ข้าวปิ้งไก่น้ำปลาเนาะ
สบาย
เออให้อันนี้ไม่ได้อุ้มน้องลงไปทุ่งพู มาแรงเด้อ
เฮ้ย
เรียน
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่อะไรนะไม่นี่วะนี่วะเฮ้อเฮ้อเฮ้อจ้ะเฮ้อเฮ้อเอาไปเด้อ อึบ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 
อึ๊บ
อึบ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 
ปึ๊บหนึ่ง
อึบอึบ
มาหนึ่งสองสาม
ว้าย
ตั้งกระเดแต่เคยเกี้ยวแต่นี่เออหาก็ได้ยินเสียงอะไร ฮะเกี้ยวแต่
เคยยืมป้ายได้บัดนี้
เกี้ยวแต่
ว้า
เอออยู่น้ำป่าดีใจด้วย
ดีใจ
ว้า
วันนี้ดีใจด้วยอยู่น้ำป่าฮะ
ว้า
อืมไป
ย่างแล้วไหม
ยังมะ
น้ำนี่มัน
ตั้งไข่แล้วไหมตั้งไข่แล้วบ่
ยัง
ตั้งใครละตั้งใครบ่
ไว้
ตั้งไข่ตั้งไข่
ได้บ่ให้กินจุ
ยังจ้ะ
อย่างจ้ะ
ยังจ้ะ
เออโอเก่งเก่ง
เอ อ
เก่งแล้ว
เออจะถือซ้ำเอ้ยเลย นะ
ทำเอ้ยนิ้วเลยทำเอ้ยเชื่อเดี๋ยวได้ทำกันเลย
ห่าน
เอ้ยเชื่อเอามาแพ้เลย งองงอง
นั่งลง
งอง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 
นั่งลงอ่ะ
งอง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  งองทุกกัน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 เอานะทุกกัน
บ่อยาก
ฮะบ่อยากทุกว่านิ้วบ่จักควบแต่นี่ทุกกันทุ ทุกกันนะ ทุกกันน่าจะจังว่าบ่ทุทุ ใส่นิ้วเดียวเออนิ้วเดียว
น่ะ
นิ้วเออเนี่ยนิ้ว
หายแล้วเด้
เออลิ้นแหละ เอาตู้ตู้ สบายดีไหมลูกสบายดี เอ้าเป็นยังไงน่ะ เป็นยังไงน่ะ อ่าตู้เอาน้องวินมาก่อนบัดนี้บอกเอาลิ้นนะลิ้นไปนอนตุ้ยเลย ลิ้นน่ะไปนอนตุ้ยเดี๋ยวให้วินน่ะมานอนน้ำป้า มามากินจ่ามากินจ่าบัตเตอร์มา
มาเด้อ
ไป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 ดินให้ไอ้นี่ไปดินน้ำมูแล้วไป
ไปอุ่นไก่อยู่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ่นไก่ก็เด้อ
ไปดินก็เด้อแป๊บเดียวเลย
เขาได้ดินนะมันสิแป๊บบ่เนาะวิน
ดินน้ำครีมป่ะ
รอให้วินนี่
เอาดินน้ำครีมก็ได้
รอบ่นี่
ครีมคนสวย
รอนะ
รอบ่นี่นะเออคิดว่ารอแท้ว่ะ
ไอ้ครีมมารอ รอบ่ รอไอ้คนขี่ไล่ก็ว่ารอ คนขี่ไล่เต้ยเชะยังว่ารอ
เอาคนรอบ่นี่น่ะ คนรอบ่นี่ เฮ้ย
เอ้ ยรอพ่อเฉยชื่อ
อ่านอ่านอ่านรอก็รอ
เอ๊ะอายวะ
เขิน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 
ได้บ่นี่
เกินนะ
รอว่าเอาบ่ครีมนะ
รูปผมนะ
เอาบ่ครีมนะคารองบ่ต้องเชียร์ครีมเอาไปเลี้ยงชื่อ <laughs> เลี้ยงครีมเอาไปเลี้ยงชื่อเด้อเด้อ คารองก็บ่ต้องเชียร์แล้ว เออเอาตึ๊ตึ๊ตึ๊เออตบมือตบมือตบมือแปะแปะเอาตบมือแปะแปะ เดี๋ยวมาเด้อ อืม จะไปกินแท้น่ะ แกงวายใส่กระดูกว่า
หวายบ่มีกระดูก
เออ เออมืดฟ้ามืดฝนมาอยู่ไรนี่
ฝนตกแล้ว
เออ เอออายุน้ำจิ้มถ่าเดี๋ยวไปเอาผ้าเอามาตากก่อนเพราะมันแดดเนี่ยจะได้มันถึงไหม อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยดิ
อืมทางนี้
เอออยู่น้ำครีมถ่าเด้อ อยู่น้ำครีมถ่าป้าเด้อ
สบายดีเด้อ
เด้ออยู่น้ำบัตเตอร์เด้อถ่าเด้อเด้อ
โอ้ยอย่าบริตกได้ขนาดป้าผ่า
ปั่นผ่าละปั่นผ่าอยู่บัด ทั้งปั่นทั้งแช่ผ่ากันได้
อ่ะนอนได้บ่นอนดีเด้อบ่ นอนดีเด้อบ่นี่จ้ำแกงแกงไม่บ่แกงบายบ่ใส่ปากอ่ะ
สิต้องกระดูกแล้วเดี๋ยวดิ เออจ้ำเก่งไม้ใส่ปากดานเด้อ
ยังอุ่นไก่อยู่ป้าอุ่นไก่กินนี่
ให้ให้ไม่ตุ้ยให้ไม่ตุ้ยบ่กล้าฝากนะบะ
ยังฝากได้บ่กินอิ่ม
บ่เด้อ
เอาวินเนาะ
ตาเอ้ยเบิ่งน้องถ่าเด้อรัดไปเอาเสื้อหน้าจันมาตากก่อนเด้อ
โอ้ยอย่า เบิ่งจะเบิ่งโทรศัพท์แม่น
เอาอยู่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 
ว้าย ว้าย ยังนะยังไม่
<laughs> แย่เราคนหู้อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ลำไผ่เพิ่นก็ดึงอยู่
ยังไม่ได้
มาเป็นลูกแล้วปะเตอร์กับหัวยุงท้องปุ้งคือกันแน่เลี้ยงหลาน <laughs> อืม
มาอยู่แต่เก่าแล้วป้าล่ะ น้องวินเนาะ
อะบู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 
น้องวินเนาะ
อะบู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  อ่ะนอนน้ำน่องได้ตาเอ้ย เอาให้ได้ปะนี่
มันจ้าใกล้บ่ได้
อืม อ่ะเอายีราฟเจ้าเนี่ยยีราฟเจ้าเนี่ยยีราฟเออโมเมนต์เอ้ยครีมนี่
โมเมนต์ผู้ชาวบ่จ๊ะ โมเมนต์ผู้ชาวอะ
นี่เด้อยีราฟเด้อ
ว้าย ว้าย
บัดเอ้ยครีมบัดหัวยังไปเปื้ออยู่
จะมาเอ้ยครีมมาลูกบ่
มากผู้สาวเท่า
จะมาเอ้ยครีมบ่ เอ้ยครีมสิบปลายปีไรยังยังบ่พอปีอยู่ บ่
<laughs> ต่างกันสิบห้าปีอะติ
มักบ่าวมักสาวรุ่นเอื้อยบ่
มักเช้าดุนด้วยให้โอกว่านี่
โอ้ยเดี๋ยวมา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 ลุกลุกลุกโอ้ยให้อย่างนี้
เอ้ยเอาจ้ะพี่น้องเอ้ยให้เปลี่ยนกันเอากับปัตเตอร์
จึงจึงจะจึงจึง้
เอ ยหัวใจกิ้มเลยกิ้มไปกิ้ม
อ่ะไปแล้วไปกินกินมาเอาไปนอนกิน
เอาไปน้ำกิ้ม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 
เอาไปกินไปไป
เอาไปเอาไป
เอาไปกินไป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 
ไปตายโรคบาดนี่เห็นลูกเพิ่นให้แล้วบัดนี้
ไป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 อุ้มไปไปอุ้มไปจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงใช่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 ไปปุ๊บ้
<laughs> โอ ยช่างเดวินเอ้ยเออตากพัดลมฉันแหละเพิ่นขี้ฮ้อนเด้
เย็นเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ให้มันเตอะ อ่า
หายใจได้เว้ย
ได้เลยเนี่ยเนี่ยอุ้มเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยนะเบายึงเอ้
เอ้ยไผเอ้ยมันนี่ดอนนี่บ่
ย เออเออยืมนิ้วบ่ล่ะ
เฮ้ยหายใจเอ้ยบ่ หายใจเอ้ยบ่ หายใจเอ้ยบ่
จะไปแต่สร้างเนาะ
หมา
ยืมนิ้วตากแล้วจะเด้อเอาผ้ามาตากกันไปไปพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็วินเนอร์เอาวินเนอร์เด้ออุ้ยหายแล้วหายแล้ว
เอ้ยอย่า เนย หายเลย
นั่งอยู่ท่าเรานั่งอยู่ท่าแค่เดียว
ถ่าเด้อ
น้องเชอบ่าวน้องเลยน้องเชอนี่เนาะ อืม เออนั่งลงนั่งลงคอยเด้อหัวน้องเปาะเด้อ อาสาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงเสือก็โตจบคลิปแล้วมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยฝน ตกอีกแล้วบ่เนาะน้ำท่วมน้ำมากอีกแล้ว มืดมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้วทางหากะสิหมั่งแห้งหน่อยนึงเนาะ ไปไปสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันบัดสุขุสุขคนเนาะ ลาลาลาแล้ว